สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมาจัดอันดับของเล่นที่ที่ซื้อไปในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งอันที่จริงก็ต้องบอกว่าก็ก็ก็ซื้อก็ประมาณหนึ่งนะก็ค่อนข้างเยอะแหละก็หลายตัวอยู่นะ แต่ว่า ไอ้ตัวที่เรารู้สึกว่าเราว้าวจริงๆเนี่ยแบบเรากรี๊ดการ์ดแล้วซื้อมาแล้วแบบมันโอ้โหเฮ้ยอะไรขนาดเนี้ยนะฮะมันพอคัดคัดมาแล้วเนี่ยมันมันมีแค่เจ็ดอันนะครับมันมีแค่เจ็ดชิ้นก็เลยรู้สึกว่า อยากจะให้มันครบสิบแต่ว่าอันที่เหลือ มันมันธรรมดามันเฉยๆจริงๆนะฮะ ดังนั้นก็เลย ก็เลยเอาเป็นว่างั้นก็แค่ห้าอันดับก็พอนะครับสำหรับของเล่นที่ผมซื้อไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมันจะ ผลิต ในปีนั้นหรือเปล่ายังไงก็ตามแต่อันนั้นไม่ได้สนใจเอาแค่เอาแค่ซื้อเมื่อปีที่แล้วก็พอนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยละกันนะจ๊ะกับ อันดับที่ห้า เอส โอ ซี Machinka Z รุ่น ห้าสิบ ปีนะครับก็จะเป็น หุ่นเหล็กมาชินก้าตัวตัวแรกของผมนะฮะด้วยความที่อพอเราเริ่มซื้อ เอส โอ ซี เราก็เริ่มจาก Getter เพราะเราชอบ Getter มากกว่าใช่ปะแต่ว่า ระหว่างนั้นน่ะในหัวนะที่ที่คิดว่าจะซื้อนะฮะ มันก็จะมี Getter มี Grendizer หลังจากที่ได้ Getter แล้วได้ Grendizer แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะมีมาชินก้าสักตัวหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งตอนที่ Getter เนี่ยผมได้ซื้อรุ่นแรกแล้วพอมันออกมาเป็นรุ่นเวอร์ชัน ดี ซี เนี่ยผมก็ซื้ออีกนะฮะทีนี้ไอ้ Grendizer เนี่ยเราไม่ได้ทันได้ซื้อรุ่นแรกนะครับผมผมมาซื้อรุ่นที่มันเป็นเป็น ดี ซี แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเออในเมื่อเราเราก็เก็บ ดี ซี อะเนาะเพราะฉะนั้นก็มาชินก้าที่ออกเป็น ดี ซี อ่ะก็เล็งไว้อยู่เหมือนกันนะฮะก็เล็งไว้อยู่แต่ว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะหนึ่งอ่ะนะก็เล็งไว้อยู่อย่างนั้นนะฮะจนมันออกรุ่นห้าสิบปีซึ่งแบบโอ้โหภาพโปรโมทเขานี่ก็คือว่า จุดขายที่เขาจะขายเลยก็คืออ่าปกติหุ่นเหล็กมันก็จะขยับได้ได้ประมาณหนึ่งแขนเนี่ยมันก็ขยับได้กว้างแหละแต่ขาเนี่ยมันก็จะขยับได้ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่ากับห้าสิบปีคือเขาเซ็ตท่าคุกเข่ามาเลยนะฮะถ้าย่อขาลงมายิง rocket punch ให้ดูเลยว่า งอได้ขนาดนี้แล้วเว้ย อยากกันนั้นเลยเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราก็จัดรุ่นใหม่ไปเลยแล้วกันเออผมก็เลย pre ไอ้รุ่นห้าสิบปีนี่ไปนะครับก็ ก็เรียกว่าน่าจะเป็น เป็นตัวที่ ก็เป็นมาชินก้าตัวเดียวที่เรามีเนาะเออก่อนหน้านี้เรามี เอส อาร์ ซี ไงแต่ว่าพอตอนหลังเรามาเล่น เอส โอ ซี ปุ๊บ เอส อาร์ ซี ตัวมันเล็กกว่ามันไม่เข้าชุดเนาะก็เลยขาย เอส อาร์ ซี ทิ้งไปแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็มาซื้อ เอส โอ ซี นะฮะจนในที่สุดก็เนี่ยเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวนะครับมีอยู่แค่ตัวห้าสิบปีตัวเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ซื้อตัวอื่นเลยซึ่งห้าสิบปีเนี่ย ว่ากันตามจริงนะได้มาเราก็เราก็เอามายืนบนแท่นนั่นแหละอาจจะใส่ไอตัว ปีกหรือว่าไม่ใส่อะไรก็ตามแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เวลาเอามาโชว์แล้วก็เอามายืนอยู่บนบนฐานนะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่มีฐานมาให้ด้วยนะ ก็เลยอืมจริงๆแล้วไปซื้อ เวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะดูเป็นแบบหุ่นเหล็กเฉยๆนะมันจะมีความเป็นแบบทรงกระบอกอะไรอย่างงี้นะจะดูไม่ไม่ไม่เหมือนอนิเมะแต่สำหรับรุ่น ดี ซี เนี่ยมันจะดูมีความเป็นอนิเมะมากกว่านะ ก็คือจริงๆเราไปซื้อเวอร์ชันแรกหรือว่าเราไปซื้อตัวอนิเมะ ก็ได้นะเออก็ได้นะมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องต้องอะไรขนาดเนี้ยกับไอ้รุ่นห้าสิบปีนะแต่ก็อย่างว่านะเราไม่รู้อ่ะอืมเราก็ก็สั่งรุ่นห้าสิบปีมาแล้วก็ก็แล้วกันไปนะครับผมก็ไม่ได้ไปสั่งอ่ารุ่น ดี ซี หรือว่าไปตามเวอร์ชันแรกอะไรกลับมานะฮะ อันดับที่สี่ อันดับที่สี่คือ เอส เอส Figuarts Kamen Rider Ichigo นะครับเป็น Old Version นะฮะก็จะเป็นรุ่นตาชมพูนะอ่าบ้านเราเรียกรุ่นตาชมพูก็จะเป็น เวอร์ชันแรกนะครับที่อันนี้มันติดอันดับเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่มันออกตอนแรกอ่ะมันคือตัวที่เราต้องไปต่อแถวในงานนะฮะซึ่ง ราคามันเอาเรื่องมากนะฮะตอนแรกเรา pre ไปแต่ว่าอ่า ทางร้านเขาก็บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คือเราอะ pre ช้าเพราะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เราเราจะชื่อเราอยู่หางแถวอะมันเยอะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะไม่ได้สูงมากนะครับผมคือผมคิดในใจว่าคือตัวเนี้ยเราชอบร่างร่างตาชมพูอยู่แล้วนะเราก็แบบเออก็อยากได้ แต่ว่าอ่ะในเมื่อมันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะก็รอจนปรากฏว่ามันมีรอบสองเว้ยผมก็ ไลน์เข้าไปถามใหม่เลยบอกเฮ้ยแล้วรอบสองเนี่ยแบบพี่มีลุ้นไหมอ่ามีลุ้นว่าจะได้ไหมอ่าน้องเขาก็บอกว่ารอบสองเนี่ยคือมันเป็นจับฉลากนะก็กลายเป็นว่าเออจับฉลากมันก็ต้องมาลุ้นอีกว่าได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะฮะ สุดท้ายก็ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคามันก็ลอยลำโด่งอะไรไปเรื่อยๆจนปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ดีราคามันลงเว้ย ราคามันลง จากตอนนั้นมันโดดไปที่ประมาณประมาณ หกพัน นะตัวละประมาณ หกพัน กว่านะ มันลงมาอยู่ที่ สามพัน กว่าถือว่าถือว่าลงเยอะใช่ไหมเออมันลงมาอยู่ที่ สามพัน กว่าเราก็เลยเราก็เลย ไปซื้อตอนนั้นที่ราคามันลงแล้วนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกว่าใช้เวลานานนะ รอนานมากเลยแหละกว่าเราจะมาเจอไอ้เวอร์ชั่น สามพัน กว่าซึ่งแน่นอนครับการซื้อของในใน Facebook ตอนนี้นะฮะ ถ้าไม่ได้ซื้อจากจากเอ่อซื้อบางทีซื้อร้านยังเสี่ยงใช่ไหมอ่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อจากร้านนะฮะก็ซื้อจากจากบุคคลก็ต้องโอ้โหก็ต้องเช็คนะเช็คเช็คแล้วเช็คอีกแต่ปรากฏว่าก็ตอนแรกเห็นบอกว่านัดรับได้แล้วก็ลองถามว่าเออนัดรับได้แถวไหนเพราะเขาอยู่เส้นแจ้งวัฒนะเหมือนกัน ก็ปรากฏว่านัดรับได้จริงๆแต่นัดรับได้ที่หน้าหมู่บ้านเขาซึ่งตอนนั้นรถไฟฟ้ามันยังไม่เสร็จนะเราก็โอ้โหไม่ไหวแจ้งวัฒนะรถติดน่าดูชมนะถึงแม้ว่าจะอยู่ถนนเส้นเดียวเชื่อมต่อรามอินทราแจ้งวัฒนะก็เหอะ ก็อ่ะไม่เป็นไรลุ้นกันไปวัดใจนะฮะก็สุดท้ายว่าเออก็ได้จริงๆก็ไม่ได้โดนโกงนะฮะแล้วก็ได้มาก็มีทั้งจุดจุดที่ชอบแล้วก็จุดที่ไม่ชอบนะฮะแต่ว่าไอ้จุดที่ชอบก็คือเราได้ นะเราได้แล้วเราก็ได้ในอ่าไรเดอร์หนึ่งตาชมพูนะฮะอันนี้คือจุดที่ชอบนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ทำอ่าพูดไปในรีวิวสั้นนะฮะมันก็จะมีจุดที่เรารู้สึก อืมไม่ค่อยไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่มันจะเป็นหัวโตหรือว่าไอ้ตรงปอกถุงมือปอกข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันทำให้แบบ มัน ขยับน่ารำคาญนิดหน่อยนะฮะแต่โดยรวมแล้วก็ต้องถือว่าเป็น Figuarts อีกตัวหนึ่งที่สวยสดงดงามน่าปลาบปลื้มใจนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจกับการที่ได้มันมาครอบครองนะครับ อันดับที่สาม อันดับที่สามเป็นของค่าย Fury Toy นะฮะก็จะเป็นเต่านินจาตัวที่เขาเอามาใส่คอนเซปต์ซามูไรอ่าตัวแรกเลยที่ออกมาที่เราได้มานี่ก็คือลีโอนาร์โดนะที่ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวปีนี้น่าจะได้ดอนนาเทโลแล้วแหละ ซึ่ง เห็นในรูปโปรโมทสวยชิบหายแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้จริงๆว่าต้องไปต้องไป pre อะไรยังไงตรงไหนนะฮะก็จนปรากฏว่าของมันออกแล้วเราก็เลยลองไปถามเจ้าประจำที่เราสั่งซื้อเต่านินจาว่าอ่าพอจะหารุ่นนี้ให้เราได้ไหมเขาก็บอกว่าได้นะเขาก็คือเขาเขาก็อ่าไปหามาให้ได้ก็เออก็โอเคนะฮะราคาก็ ใกล้เคียงกับที่เขาได้มาในท้องตลาดก็ประมาณพันนิดๆนะฮะ ซึ่ง มันสวยจริงๆนะมันติดอย่างเดียวเท่านั้นเองกับกับ Fury Toy ตัวนี้ก็คือเต่ามันค่อนข้างจะตัวเล็กมันจะตัวเล็กแค่ประมาณขนาดนี้เองนะฮะแต่ว่า จุดขยับรายละเอียดอะไรเนี่ยออกมาแล้วแบบโอ้โหมันเจ๋งว่ะ สวยชิบหายจนรู้สึกว่าต้องเอาให้ครบอ่ะซึ่งดอนนาเทโลก็เปิด pre ไปแล้วแล้วก็ทำท่าใกล้จะออกแล้วน่าจะใกล้ออกแล้วแหละภายในปีนี้นะแต่ว่าแต่ว่า ก็เงียบอีกเลยไม่มีดีไซน์ของราฟาเอลกับไมเคิลแองเจโลต่อนะฮะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงอ่ะคือปีละตัวก็พออย่างนั้นหรือเปล่าฮะมันไม่มีอะไร ออกมาให้เราลุ้นอีกเลยอ่ะเออเราก็แบบ ยังไงวะเนี่ย มึงจะออกมาแค่สองตัวจริงๆใช่ไหมคือจริงๆเต่านินจามันควรต้องครบนะหรือว่าเออถ้าปีละตัวเราก็ยังเข้าใจได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบ มาประกาศออกมาอย่างโจ่งครึ่มว่ามันจะต้องเป็นอะไรยังไงนะฮะตอนนี้ก็ลุ้นระทึกนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสวยจริงๆแล้วเราก็อยากให้มันออกให้ครบทั้งสี่ตัวนะฮะ อันดับที่สอง อันดับที่สองอันนี้เรียกว่าจะเรียกว่ากล่องสุ่มก็ได้นะนั่นก็คืออานิมาชะนะครับที่เป็น กล่องสุ่มที่เป็น น้องสัตว์ตัวน้อยๆนะครับขับเคลื่อนกับ เครื่องยนต์กลไก mechanic นะฮะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่า ไอ้กล่องสุ่มอันเนี้ยมันก็ต้องเอามาประกอบเองนะอ่าอันนี้ก็สามารถดูได้ในรีวิวสั้นเหมือนกันนะครับผม มันต้องเอามาประกอบเองแล้วก็แบบระบบกลไกมันแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะเออเฮ้ยมันเจ๋งนะเว้ยมันได้ว่ะ ประกอบแปลงร่างแล้วเอาสัตว์เข้าไปขับได้ด้วยแล้วมีอ่าบางตัวก็จะมีแบบ อืม transform เปลี่ยนโหมดอะไรอย่างนี้นะฮะรู้สึกหนุกหนานมากนะฮะหนุกหนานมาก ไม่ต้องทำสีมันก็มันก็สวยอยู่แล้วนะแต่ผมก็แอบไปทำสีเล็กๆน้อยๆพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะทำให้มันเป็นเป็นสี metallic จริงๆอะไรอย่างนี้นะก็ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่นะฮะรู้สึกว่าปลาบปลื้มแล้วก็กรี๊ดกร๊าดอยากให้ออก wave สองเร็วๆนะฮะแต่ก็ก็ก็ยังเงียบอยู่ก็ยังไม่มีวี่แววที่ wave สองจะออกมานะฮะก็รอลุ้นอยู่นะว่าปีนี้จะมี wave สองไหมนะฮะ เป็นกล่องสุ่มแค่ไม่กี่อันที่ผมแบบว่ายกบล็อกนะฮะแล้วก็ปลาบปลื้มกับ เอ่อไอ้นี่มากสนุกกับมันมากนะครับผม อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ต้องยอมพี่เขาจริงๆ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่ผมได้มาแล้วก็รู้สึกว่ากรี๊ดกราดที่สุดนะฮะ ตู้ฮูที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือค่าย Heat Boy นะฮะ กับหุ่นเหล็ก Teenage Mutant Ninja Turtle นะครับ ตัว Leonardo นะฮะ เพราะว่าเพิ่งออกมาตัวเดียวนะครับ ไมกี้ยังไม่วางตลาดนะจ๊ะ ผมเพิ่งได้ลีโอมาแค่ตัวเดียว ซึ่งโอ้โห กว่าจะได้แบบรอ รอมาปีกว่าเกือบสองปีได้มั้ง เอ๊ะ ไม่ดิ รอมา อ๋อ ใช่ รอมาประมาณ ปีนิดๆ อ่ะ อ่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย พอ พอหลังจากวันที่ได้ปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็ ก็ครบปีพอดี เออ น่า คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งตัวที่สอง ไมกี้ ก็ ก็ ก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เปิด Pre เป็นไปถึงราฟาเอล และเหลือแค่ดอนนาเทโลตัวเดียวที่ยังไม่เปิด Pre นะฮะ ด้วยความที่ <coughs> ผมได้เล่นช้ากว่าคนอื่นเขา หลายเดือนมากนะ คนอื่นเขาได้เล่นกันไปประมาณ สี่เดือนได้แล้วมั้ง สี่ เออ ประมาณ สามสี่ เดือนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผม คนอื่นเขาได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ปี อ่า สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ผมได้ปี สองพันยี่สิบสาม คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้นี่ลูกเล่นมาเยอะมากนะฮะ ลูกเล่นมาเยอะแล้วก็แบบเหล็กเต็มๆนะฮะ สมน้ำสมเนื้อกับราคานะครับ จุดขยับก็โอ้โห วาไรตี้นะฮะ หลากหลายมาก คือเล่นสนุกอะแล้วพวกอาวงอาวุธมันก็สามารถแบบเอามาสลับเอามาต่อแบบอ่าจุดที่มันจะยึดอาวุธอะไรอย่างเงี้ยติดติดตั้งอาวุธติดอะไรพวกนี้นะฮะ ก็สามารถแบบสลับไปสลับมาได้ด้วยนะ ให้ part ให้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่าคุ้มคุ้มตัวนี้เนี่ยคือรู้เรารู้สึกเราคุ้มค่ามากเลยนะ เรากรี๊ดมากเลยอะแล้วก็เราก็รอจังหวะดีๆ เราจะเอาไปลงขี้ขิงด้วยนะอ่าแต่ว่ายังไม่ถึงคิวที่มันจะไปลงเพราะว่าอ่าเราก็จะจดไว้ว่าตัวไหนเอาไปลงก่อนลงหลังอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวได้ดูในขี้ขิงแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูในรีวิวสั้นเรารีวิวสั้นจริงๆเราก็รีวิวแค่ไม่อะไรไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวไปค่อยไปอวดกันเต็มๆในขี้ขิงนะฮะว่ามันอะไรยังไงได้บ้าง มันโอ้โหมันกรี๊ดขนาดไหนบอกตรงๆอ่าถ้าใครที่เป็นสาวกเต่าผมเชื่อว่าก็น่าจะสั่งพีตัวนี้กันไป น่าจะเก็บเซตนี้กันเหมือนกันนะฮะ สนุกจริงๆนะครับ ควรค่ามากมันคือ อ่าสิ่งที่ควรค่าแก่การเก็บสะสมอย่างมากนะฮะกับเต่าเหล็กของ Heat Boy นะครับ อืมถึงแม้ว่าราคาจะสูงนะ แต่ว่าช่วงจังหวะในการออกเนี่ย มันค่อนข้างห่างมากก็แทบจะเรียกได้ว่า อย่าง ลีโอก็ออกทิ้งช่วงจากชาวบ้านชาวช่องเขาไปประมาณประมาณ ออกจากห่างจากไมกี้เนี่ย ผมว่าก็มีน่าน่าจะมีแต่แต่ปีหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ซึ่งอ่าไมกี้เนี่ยมันเปิด pre ไปก่อน แต่ราฟาเอลเนี่ยแค่ไม่กี่เดือนนะ แล้วก็ราฟาเอลก็เปิด pre ต่อเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ไมกี้ก็น่าจะใกล้ได้เวลาคลอดแล้วนะครับผม ส่วนราฟาเอลก็ต้องไปลุ้นว่าว่าสมมติถ้าไมกี้มันจะได้ช่วงต้นปีราฟาเอลจะทันปลายปีไหมนะฮะ แล้วก็ดอนนาเทโลก็ คาดว่าปีนี้น่าจะเปิด pre นะ ก็เท่ากับว่าจะครบเพราะนั้นเท่ากับดอนนาเทโลช้าสุดก็น่าจะเป็นปลายปีหน้านะ ที่จะออกได้ครบสี่ตัวนะฮะ ก็ ลุ้นอยู่ว่ากว่าจะได้ถ่ายขี้ขิงไอ้เต่าตัวเนี้ยรีโอของผมเนี่ย มันจะออกมาครบสี่ไหมเพราะถ้าจะออกครบสี่จริงๆก็น่าจะต้องไม่ทันปีนี้ก็ต้องปีหน้าก็เท่ากับต้องรอสองปีถึงจะครบอีกเหมือนกันนะ และนี่ก็คือห้าอันดับของเล่นที่แบบว่าซื้อแล้วกรีดการ์ดกับมันมากว้าวกับมันมากนะฮะสำหรับห้าอันดับของเล่นประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผมซื้อมานะครับส่วนปีนี้ก็ บอกตรงว่าก็ซื้อน้อยลงนะ เพราะว่าเราเตรียมเป็นครอบครัวแบบเต็มๆแล้วเพราะนั้นก็ก็เลยลดการซื้อลงนะเพราะว่าต้องไปจัดการกับ อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับครอบครัวเราอะนะ ยังไงก็แต่ว่าซื้อยังไงก็เราก็ยังซื้อเป็นอย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์ก็คือลดละแต่ไม่เลิกนะฮะ ก็เชื่อว่ามันก็ต้องมีอะไรที่แบบมันกรีดการ์ดวีดว้าวกระตู้ฮูกับเราอีกอย่างแน่นอนนะครับผมก็แต่ว่าจะได้กี่อันดับจะได้สิบหรือได้ห้าไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอน ต้นปีหน้าละกันนะจ๊ะโอ้โหเป็นไง เกริ่นกันนำหน้าขนาดนี้เลยกูจะทำได้ยันจบปีหรอก็ไม่รู้ <laughs> โอเคแล้วก็ยังไงก็ไปรอลุ้นอันดับกันกับปีหน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ภาวนาให้มันได้สักสิบเนาะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วมันก็ได้สิบเนาะปีนี้ก็ยิงก็อยากให้ได้สิบแหละแต่ว่ามันไม่ได้จริงจ้ะ โอเคบ๊ายบายไปก่อนละจ้ะ